สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผม มาอยู่ในส่วนของสวนรถไฟแล้วนะครับ เส้นทางนี้ สำหรับจักรยานวิ่งครับ ส่วนข้างในจะเป็นส่วนของเส้นทางคนเดิน เดี๋ยวผมจะเดินไปเส้นทางคนเดิน ในสวนรถไฟนี้เขาจะมีจักรยานให้เช่า ถ้าใครเช่าจักรยานจากสวนรถไฟ แล้วเดินมาเที่ยว ขี่ไปเที่ยวสวนจตุจักรก็ได้ สวนสิริกิติ์ก็ได้ นี่เขาก็กำลังจะปลูก พันไม้ขึ้นมาเหมือนกันก็เป็นเหมือนป่า ส่วนของสวนรถไฟนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ไร่ ผมเข้าใจว่า120ไร่หรือประมาณ เมื่อก่อนนี้จะเป็นสนามกอล์ฟ ตรงนี้ ก็ ไม่รู้เขาก็ เหมือนย้ายสวนรถไฟสนามกอล์ฟไปก็เป็น สวนไว้ ให้ประชาชนมาออกกำลังกาย ก็กำลังพัฒนากำลังปลูก ต้นไม้ขึ้นมา ส่วนของสวนรถไฟ ที่สำคัญน่าจะ อยู่ที่ คนน่าจะออกกำลังกายมากกว่าสวนสิริกิติ์อันนั้นเหมือนกับว่า คนไปนั่งพักผ่อน เพราะตรงนี้จะมีทางจักรยานอยู่ด้านขวามือด้านนู้น ทาสีฟ้าไว้ชัดเจน น่าจะ100 กว่าไร่เพราะทางวิ่งก็ 1,500 เมตรละ ตรงนี้ เดี๋ยวพอไปถึง ต้นทางที่ทางเข้าสวนจริงๆมันมี2ด้านครับ ที่เข้าเป็นทางการผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะตรงนี้เป็นผมเข้าด้านข้างสวนสิริกิติ์เข้ามา เดี๋ยวจะให้ดูตอนโน้นอีกทีหนึ่ง ที่สวนรถไฟแห่งนี้จะมีอุทยานผีเสื้อ นานาชนิดที่เขาเอามาจัดแสดงไว้ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ในช่วง นี้ของโรคระบาดผมจะลอง เข้าไปถามดูว่าเข้าได้ไหม สรุปว่าเขาเปิดเขาก็ปิดวันจันทร์ตามปกติเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ 8 โมงถึง 16 โมงอันนี้เป็นอุทยานผีเสื้อ เขาจะรวมผีเสื้อ ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนที่ก็โรงเลี้ยงด้วย ไว้จุดเดียวกันส่วนข้างในก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับ ตัวแมลงก่อนจะเป็นผีเสื้อหรือสัตว์เลื้อยคลาน ที่เขาจัดแสดงไว้ เกี่ยวกับแมลงทุกอย่าง ส่วน เฉพาะเจ้าหน้าที่ เขาบอกเฉพาะเจ้าหน้าที่ ไม่รู้โดนตอนเดินออก ไปทางไหน อันนี้ก็ออกมาตรงส่วนที่เขาแสดงผีเสื้อ จะดูว่ามีกี่พันกี่ชนิดแล้วผมจะเห็นหรือไม่ เดี๋ยวดู เพราะว่าตรงนี้เขาจะคุมด้วยตาข่าย เนี่ยอย่างเห็นบินนี่ ไม่ให้ผีเสื้อเล็ดลอดออกไป ก็คือทำตาข่ายคุมไว้หมด เดี๋ยวผมจะเห็นกี่ตัวกี่อย่าง มาลุ้นกันดู ตอนนี้เป็นอุทยานผีเสื้อนะครับ ที่ อยู่ในสวนรถไฟ ที่กรุงเทพ เขาจะมีจัดแสดงไว้ให้ดู ให้เข้ามาชม ผีเสื้อ ที่มีอยู่ในประเทศไทย ถ้าใครมีโอกาส ได้เข้ามาหรือมาศึกษาหรืออยากดูพันธุ์ผีเสื้อ ก็ มันก็อยู่ตามต้นไม้นี่แหละครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันอยู่ยังไงบ้าง ก็นั่งพักผ่อนได้ ให้ดูแบบใกล้ชิดไปเลย นี่คือผีเสื้อครับ แล้วก็เหมือนกับ สัตว์ชนิดอย่างอื่นก็มาหาพวกเกสรดอกไม้ งดส่งเสียงดัง เขาไม่ให้ส่งเสียงครับ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่ง พันหนึ่งผีเสื้อ ก็เห็นบินอยู่เยอะเหมือนกัน ก็หลายพัน หลายอย่าง สำหรับ สวนจัดแสดงผีเสื้อนี่ก็เข้าชมฟรีครับ ก็มีหลายอย่างหลายชนิดอยู่ ถ้าตัวเล็กๆกว่าหัวแม่มือมันก็คงออกไปได้ เพราะเขาว่าทำตะแกรงไว้ดีอยู่เหมือนกัน ป้องกันมันหลบหนีหลบหลีก เข้าใจว่า พวกตัวใหญ่ๆบิ๊กๆไม่เห็น เห็นแต่ผีเสื้อเล็กธรรมดา เนี่ยบินอยู่เนี่ยดู เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆ จ๊ะเอ๋ อวดเพื่อนๆหน่อยครับ เห็นไหมครับนี่คือผีเสื้อ จะแจ้งไปแล้ว นี่มาจับที่กล้องแล้วครับมองไม่เห็นแล้วครับมาจับบนโทรศัพท์ ไปแล้วเหรอ ให้ดูแบบไกลๆ ผีเสื้อตรงนี้จะไม่กลัวคน คนมาก นี่ พันหนึ่งตัวสีแดง อันนี้เดี๋ยว จะดูตัวนี้มันจะเกาะตรงไหนบินไป เฮ้ยไล่จิกกันก็มี เฮ้ย โอ้โห ขนาดผีเสื้อยังทะเลาะกันเลยโอ้เยอะอยู่ครับ อยู่ตามข้างใน แต่ดูในกล้องก็อ่านไม่เห็นนะตาเปล่าเห็นเยอะอยู่ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ของผีเสื้ออุทยานผีเสื้อจุดเพาะเลี้ยงผีเสื้อ ไว้ให้ได้ศึกษา ถ้าใครมีโอกาสมาทาง สวนรถไฟ ที่อยู่ติดกับสวนสิริกิติ์สวนจตุจักรก็แวะมาดูได้ครับ รวมผีเสื้อนานาพันธุ์ เดี๋ยวผมจะขอเดินทางออก แล้วก็ออกทางนี้ครับ เวลาออกก็ระวังมันตามเราออกมา เฮ้ย นกพิราบนอนอาบแดด <laughs> นึกว่ามันตาย เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในโซนของผีเสื้อ